พระพุทธรูปองค์นี้งดงามราวกับเทวดาเป็นผู้สร้าง รัชกาลที่หกทรงได้ปรารภถึงพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธชินราชตั้งแต่ข้าพเจ้าได้เห็นพระพุทธมานักแล้ว ไม่เคยรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจจำเริญตาเท่ากับพระพุทธชินราชเลย ถ้าพระพุทธชินราชยังคงอยู่ที่พิษณุโลกตราบใด เมืองพิษณุโลกจะเป็นเมืองที่ควรไปเที่ยวอยู่ตราบนั้น ถึงในเมืองพิษณุโลกจะไม่มีอะไรเหลืออีกเลย ขอให้มีแต่พระพุทธชินราชเหลืออยู่ ยังคงจะอวดได้อยู่เสมอ ว่ามีของควรดูควรชมอย่างยิ่งอย่างหนึ่งในเมืองเหนือ หรือจะว่าในเมืองไทยทั้งหมดก็ว่าได้ ในยุคภัยคุกคามของนักล่าอาณานิคมยุโรป รัชกาลที่หกต้องการให้สยามเป็นที่ยอมรับจากชาติตะวันตกถึงความเป็นไทยว่าเรานั้นมีอารยธรรมสูงมานับพันปี พระพุทธชินราชจึงถูกชูให้โลกรับรู้ถึงความเป็นสยามด้วยความวิจิตรปราณีตงดงาม สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญสูงสุดในงานศิลปะไทยด้วยคำว่าพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในโลก สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้พาฝรั่งมาชมพระพุทธชินราชครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้า ท่านได้กล่าวไว้ว่า พวกฝรั่งพากันออกปากว่า ยังไม่เคยเห็นของโบราณที่อื่นในเมืองไทยจับจิตจับใจ impressive เหมือนพระพุทธชินราชเลย หลวงบริบาลบริพันธ์ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าเคยไปราชการที่จังหวัดพิษณุโลกกับฝรั่งหลายคราว เขาเคยกล่าวถึงข้าพเจ้าว่าพระพุทธรูปองค์นี้สวยเหลือเกิน เขาอาจจะนั่งดูในพระวิหารได้ไม่เบื่อเป็นเวลาสองสามชั่วโมง บางคนถึงกับกล่าวว่าเขารู้สึกอิจฉาคนไทยมาก ที่มีพระพุทธรูปงามเช่นนี้ ถ้าท่านเป็นคนไทย ความงามของพระพุทธชินราชจะปรากฏแก่ท่านในขณะที่นั่งอยู่ในพระวิหาร ถึงขนาดทำให้น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว และนี่คือคำบรรยายของความงดงามของพระพุทธชินราชในสมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก